เหมือนยายงูเลย
สวัสดีค่ะลูกหมูนะคะ วันนี้นะคะลูกหมูก็จะมาประชาสัมพันธ์นะคะ ให้ลูกค้าทุกท่านนะคะได้ รับข่าวสารนะคะ ในวันที่ 12 นะคะ แล้วก็ถึงวันที่ 14 นะคะกุมภาพันธ์นี้นะคะ เราก็จะมีกิจกรรมนะคะนี่เลยตรุษจีนนะคะที่งานจะได้เห็นนะคะเซลล์ทุกคนเนี่ยใส่ชุดบิกินี่อ๋อไม่ใช่นะคะ ใส่ชุดตรุษจีนนะคะ แดงเต็มโชว์รูมเลย แล้วก็จะมีของรางวัลนะคะ แจกมากมาย ง่ายๆค่ะ แค่ลูกค้านะคะแคปคลิปวิดีโอลูกหมูนะคะ หรือว่าแคปเพจนะคะ Facebook มาลงทะเบียนนะคะณจุดหน้าประตูโชว์รูมนะคะ ก็จะได้บัตรกำนัลนะคะของเทสโก้โลตัสนะคะ มูลค่า 100 บาทนะคะ แล้วสำหรับใครนะคะที่จองดีมากๆเลย ก็จะได้นะคะลุ้นรับเงิน ทองนะคะ 100,000 บาทจำนวน 20 รางวัลด้วยกันค่ะ ยังไม่พอมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีเบอร์เกอร์คิงนะคะ แล้วก็